พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ สิบหก ถึงข้อที่ สิบเจ็ด บันทึกว่า วิญญาณของเราจะเปรมปรี เมื่อริมฝีปากของเจ้าพูดสิ่งที่ถูกต้อง อย่าให้ใจของเจ้าริษยาคนบาป แต่จงดำเนินในความยำเกรงพระเจ้าวันยังค่ำ ข้อคิดจากพระวจนะ สิ่งที่ทำให้พระเจ้าเปรมปรี หนึ่ง เมื่อปากของเราพูดสิ่งที่ดี พูดสิ่งที่ถูกต้อง พูดสิ่งที่เป็นคุณต่อผู้อื่น สอง เมื่อใจของเราไม่อิจฉาริษยาใคร โดยเฉพาะคนบาป คนชั่ว ที่เขาอาจจะได้ดีและมีมาก แต่เป็นการได้มาอย่างอธรรม สาม เมื่อเราดำเนินชีวิตในความยำเกรงพระเจ้าตลอดชีวิตของเรา ทั้งความคิด วาจา และการกระทำ